สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่ทุกชิ้นจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้มีพระพอสมควรแบบนี้เลย พระพอสมควรแบบนี้พระดีๆพระราคาถูกๆพระสวยๆคิดถึงเฮงดีพระบ้านนะพี่เนาะเอ้าทุกวินาทีของพี่ๆมีค่าน้องจะกระชับเวลาให้นะพี่เนาะถ้าน้องไปไวเกินไป พี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะบอกได้เลยพี่ไม่ต้องเกรงใจยินดีให้บริการอย่างยิ่งเลยครับพี่ขอแค่พี่ทักทายมานะพี่บอกได้เลยน้องดีใจและยินดีนะเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่เปิดประเดิมรายการแรกมาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ที่นี่เลยครับพี่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่นี่แหละครับพี่หลวงพ่อปานทรงครุฑแบบนี้สวยงามดีมีอุดผงแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆแล้วบอกได้เลยว่ารายการแรกเอามาเปิดประเดิมพี่ๆลองดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูก่อน องค์นี้ผิวสวยพี่ องค์นี้ผิวสวยดีแบบนี้เลยพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเถอะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยหลวงพ่อปานครับพี่นี่ทรงครุฑสวยดีพี่ทรงครุฑสวยงามดีมีอุดผงแบบนี้มีอุดผงแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสองร้อยบาทเปิดประเดิมรายการแรกของวันนี้เลยพี่ของเย็นวันนี้เลยเอาสองร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูรายการต่อมาวันนี้มีสมเด็จมาสององค์เลยพี่ลองดูชอบแบบไหนนะชอบแบบไหนพี่เลือกเอาได้เลยนะพี่น้องมีแบบเปลือยกับแบบเลี่ยมมาให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูนี่ลองดูนะพี่นะเอ้าเรามาเริ่มต้นที่องค์แรกกันนี้ก่อนก่อนดีกว่าพี่องค์แบบไม่ต้องเลี่ยมแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเนื้อหามันสะใจจริงๆเลยพี่เนื้อหามันจริงๆเนื้อมันสะใจอย่างนี้เลยพี่ลองดูโอ้โหดูมันมันแบบนี้คาบกรุแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่มันมันคาบกรุแบบนี้สวยงามดีแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากพี่ๆลองดูเกศทะลุซุ้มเลยพี่ลองดูครับพี่พระสมเด็จแบบนี้สวยงามคลาสสิกมากๆสวยงามคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูสวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูเลยพี่แหมดู ดูเนื้อหามวลสารสุดจริงๆพี่มันๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบวันนี้เอามาแบ่งปันแค่สี่ร้อยบาท พระสมเด็จเป็นพระที่พี่ๆหลายๆท่านนี่เอ่อใฝ่ฝันที่อยากจะครอบครองแล้วพี่น้องแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่แล้วถ้ามีตลับหนึ่งใบแบบนี้แล้วถ้ามีตลับหนึ่งใบแบบนี้เนื้อหามันมันเช่นกันพี่เนื้อหามันมันเช่นกันพี่พี่ลองดูแบบนี้องค์นี้เขามีการลงรักปิดทองมาพี่องค์นี้เขามีการลงรักปิดทองมานิดหนึ่งแล้วพี่น้องลองดูแบบนี้เนื้อเข้มๆเนื้อหามันมันเข้มๆมีคราบกุเกาะแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหในซอกมีคราบกุเกาะแบบนี้ สวยงามคลาสสิกจริงๆพี่เนี่ยดูพี่ๆลองดูครับพี่เหมือนจะเป็นลักแดงๆแบบนี้ครับพี่เนาะแล้วมีการปิดทองแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ตรงซอกมีคราบกุเกาะแบบนี้สวยงามอีกแบบหนึ่งเลยพี่ให้ความคลาสสิกให้ความแบบโอ้โหมีเสน่ห์นะพี่เนาะมีมนต์ขลังแบบนี้ลองดูพี่เก่าๆสวยงามดีแล้วมีตลับให้หนึ่งใบแล้วมีตลับให้หนึ่งใบพี่ๆลองดูอันนี้เขาเลี่ยมกันน้ำนะพี่นั้นแล้วก็มาครอบตลับอีกหนึ่งทีทำให้ตลับเนี่ยเขาเอ่ออ้าๆนิดนึงนะพี่นะแต่ว่าไม่ต้องห่วงพี่น้ำไม่เข้านะพี่เนาะเลี่ยมกันน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้พี่ๆลองดูถ้าพี่ชอบพระสมเด็จแบบนี้มีตลับให้หนึ่งใบเอาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเท่านั้นลองดูพี่ยังไงก็คุ้มนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้สวยงามจริงๆพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้มีปุ๊กหนึ่งใบมีตลับปุ๊กมีกรอบปุ๊กให้หนึ่งใบแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูโอ้โหหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดดีพี่ๆลองดูสวยงามว่านแห้งๆเก่าๆแบบนี้สวยจริงๆพี่ว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆลองดูแบบนี้แหมคลาสสิกมากพี่ๆลองดูคลาสสิกมากๆเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูโอ้โหสวยจริงๆพี่สวยจริงๆแบบนี้แหม มันสะใจจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้แหละครับพี่หลวงปู่ทวดครับพี่เนื้อว่านเก่าๆแบบนี้มีตลับปุ๊กให้หนึ่งใบอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาทนี้เลยลองดูครับพี่รายการต่อมาพระท่าเอ้ยไม่ใช่ <coughs> พระรอดหลวงพี่ๆลองดูพระรอดหลวงแบบนี้กุวัดมหาวันนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระรอดหลวงเนื้อเก่าๆสวยๆโพเด้งๆโอ้โหลำบึกเลยพี่องค์ลำบึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เนื้อดินเก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่พระรอดหลวงแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระรอดหลวงแบบนี้สวยงามดีเนื้อดินเป็นไงพี่แบบนี้ชอบไหมครับพี่อ้วนล่ำแบบสะใจจริงๆพี่ในซอกเป็นไงครับพี่นี่ในซอกมีคราบ กุคราบเก่าแบบนี้เลยพี่ลองดูสวยงามดีพี่ดูนี้สวยๆแบบนี้ครับพี่สวยงามดีโผเด้งๆบอกได้เลยว่าโผเด้งๆแบบนี้เด้งแบบโอ้โห Full เอช ดี เลยครับพี่สวยงามมากๆเลยพี่เนื้อดินแบบหนึบๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่พี่ลองดูอย่างนี้พระรอดหลวงถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ชอบจัดไปเลยรายการต่อมาพระนางพญาเป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมพี่ๆลองดูองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหแร่มวลสารเห็นชัดเจนเลยพี่ผิวเปิดออกมาเห็นแร่มวลสารชัดเจนเลยพี่ๆลองดูแบบนี้พระนางพญาพิษณุโลกนะพี่น้องพระนางพญาพิษณุโลกแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โห เม็ดกรวดเม็ดแร่เต็มเลยพี่เม็ดกรวดเม็ดแร่เต็มเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้สะใจจริงๆพี่ยิ่งดูยิ่งเพลินตาพี่ๆลองดูครับพี่ดูโอ้โหสวยงามมากครับพี่เม็ดกรวดเม็ดแร่เปิดผิวเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเต็มๆเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่สวยงามดีเนื้อหนึบๆแบบนี้สวยงามดีเม็ดแร่เต็มเลยพี่เม็ดแร่เต็มเลยนะพี่ต้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่รอยตัดเฉียงๆแบบตัดด้วยตอกแบบนี้สวยงามดีพระ พระนางพญาแบบนี้เอาสามร้อยบาทพระนางพญาเอาแค่สามร้อยไม่ได้แพงเลยพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเอาใจพี่ๆสายพระเหรียญพระหล่อบ้างนี่ลองดูพี่นี่เลยหลวงปู่ดุลอัตตุโลแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีเหรียญช้างหมอบหลวงปู่หลวงปู่ดุลครับพี่วัดบูรพารามแบบนี้จังหวัดสุรินทร์ปีสองห้าสองหนึ่งสวยงามดีพี่ๆลองดูหน้าตาหลวงปู่ถือว่ายังดูสวยงามน่ารักดีแบบนี้เลยพี่ผิวบ้านๆแบบนี้สวยงามดีในตาคมกริบเลยพี่ในตาคมๆสวยงามดีส่วนที่ลึกก็ยังคมชัดเลยพี่ในหูคมๆเลยครับพี่ลองดูแบบนี้ตัวหนังสือคมชัดดีหลวงปู่ดุลแบบนี้ครับพี่นี่อัตอัตตุโลหรือเปล่าพี่ถ้าอ่านถ้าน้องอ่านผิดต้องขออภัยนะพี่เนาะไม่ค่อยเก่งเรื่องบาลีเท่าไหร่พี่ลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี่รายละเอียดสวยงามชัดเจนดีครับพี่วัดบุรพารามแบบนี้จังหวัดสุรินทร์นะพี่เนาะแบบนี้ปีพศสองห้าสองหนึ่งแบบนี้เหรียญช้างหมอบสวยๆหลวงปู่ดุลอย่างนี้เนื้อทองแดงผิวอาจจะเปิดไปบ้างแต่เอาแค่สามร้อยบาทไม่น่าเชื่อพี่อย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทเหรียญกำลังน่ารักน่าใช้แบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญหล่อเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้สวยงามดีพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้นี่เลยครับพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสวยงามดีครับพี่นี่เจ้าสัวหล่อเก่าๆคลาสสิกมากหล่อเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ลองดูแบบนี้เหรียญหล่อเจ้าสัวสวยงามจริงๆพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้นี่คลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้พี่ๆลองดูเลยถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาทนี้เหรียญหล่อเจ้าสัวเอาแค่สามร้อยลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมานี่ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยพี่อ่า พิมพ์เตารีดนะพี่นะเป็นพิมพ์เตารีดหลวงพ่อพรหมครับพี่หลวงพ่อพรหมเตารีดแบบนี้ครับพี่ด้านหลังเขามีการต่อโค้ดระฆังหนึ่งนะอย่างนี้นะพี่ต่อโค้ดระฆังหนึ่งจุดแบบนี้เลยพี่สวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้โอ้โหดูดูเนื้อหาพี่มีเอกลักษณ์มากครับพี่เนื้อหามีเอกลักษณ์มากๆเลยพี่ๆลองดูแบบนี้หน้าตาหลวงพ่อคมชัดนะพี่เนาะตัวยันถือว่ายังดูคมชัดสวยงามดีครับพี่เขียนไว้ชัดเจนครับพี่หลวงพ่อพรหมแบบนี้วัดช่องแคสวยๆครับพี่อ่าเป็นพิมพ์เตารีดนะพี่เนาะเป็นพิมพ์เตารีดแบบนี้สวยงามดีครับพี่มีต่อโค้ดด้วยพี่ต่อโค้ดระฆังอย่างนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้พี่ๆลองดูแล้วเลี่ยมเลนมาเรียบร้อยแล้วพี่ลองดูอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญเตารีดพ่อผมเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหดูพี่ดูเหรียญนี้หลวงพ่อบุญวัดวังมะนาวจังหวัดราชบุรีแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้ออัลปาก้าสวยๆโอ้โหพี่ลองดูเอาโหสาอัลปาก้าเขาเรียกน้ำทองอัลปาก้าอย่างนี้เลยพี่สวยจริงๆพี่รุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งแปดแบบนี้ครับพี่ที่ระลึกงานสร้างกุฏินะพี่เนาะวันเสาร์ห้านี่เสาร์ห้าขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าปีสองพันสิบแปดแบบนี้สวยงามดีพี่นี่เหรียญสวยจริงๆพี่เหรียญสวยๆแบบนี้ครับพี่หลวงปู่บุญ หลวงพ่อบุญวัดวังม่วงเอ้ยวัดวังมะนาวพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเนื้ออัลปาก้าสวยๆอย่างนี้พี่ๆลองดูเนื้ออัลปาก้าสวยๆแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อบุญวัดวังมะนาวแบบนี้จังหวัดราชบุรีปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเหรียญสวยงามดีผิวสวยๆเลยครับพี่ผิวสวยๆจริงๆเลยพี่นี่ครับพี่ลาภผลพูนทวีผลลาภบุญทวีแบบนี้โอ้ยสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูอย่าเอาแค่สี่ร้อยบาทอย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูรายการต่อมาโอ้โหผมบอกได้เลยว่าพี่ๆไม่ควรพลาดเลยครับพี่อันนี้ได้มาบ้านๆได้มาเดิมๆแบบนี้มีซองมาให้แบบนี้เลยครับพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดเอ้ยจังหวัดปัตตานีแบบนี้พี่ๆลองดูมีใบอันนี้เขาเรียกใบอะไรอะใบคาถานะพี่เนาะใบพระคาถาปลุกเสกอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับพี่นี่เลยน้องได้มาแบบนี้เลยนะพี่ๆลองดูซองเก่าๆนี่แกะพร้อมกันเลย แกะดูพร้อมกันเลยพี่นี่ปึ๊บอ้าวขออนุญาตวางซองนะที่จริงอันนี้ก็เป็นใบคาถาพี่นี่นี่โอ้โหเป็นใบคาถาแบบนี้พี่ๆลองดูนะอันนี้น้องไม่อยากแกะออกมานะเดี๋ยวจะพับไม่ได้เหมือนเดิมแล้วจะใส่ซองไม่ได้นะพี่เนาะขออนุญาตวางซองไว้ก่อนพี่ลองดูครับพี่แบบนี้เป็นเหรียญกลมไข่ปลาหลวงปู่ทวดครับพี่แบบนี้ข้างหลังเป็นพระอ่าเป็นอาจารย์ทิมนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระครูวิสัยโสพลแบบนี้หรือว่าอาจารย์ทิมแบบนี้อันนี้ไม่ทราบรุ่นนะพี่ลองดูแต่ว่าสวยงามดีนะสวยงามคลาสสิกดีครับพี่มีแป้งเจิมด้วยหรือเปล่าเนี่ยพี่ใช่ไหมพี่เนี่ยเหมือนเป็นแป้งเจิมหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะหลวงปู่ทวดหน้าตาคมชัดดีครับพี่หลวงปู่ทวดหน้าตาคมชัดดีเนื้อหาแบบนี้เลยครับพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้ลองดูครับพี่สวยงามดีพี่เนี่ยเนี่ยเหมือนเป็นแป้งเจิมนะพี่เนาะเหมือนเป็นแป้งเจิมขาวๆนะพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่นี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้ลองดูครับพี่สวยงามดีเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆแบบนี้มีแป้งเจิมด้วยพี่แล้วที่สำคัญมีซองเดิมๆมาให้ด้วยเลยนะพี่นะเนี่ยพี่มีค่าแป้งเจิมแบบนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท มีซองให้เรียบร้อยแล้วพี่มีซองให้เรียบร้อยอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ลองดูนี่เก็บใส่ซองไว้ให้เลยพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปรายการต่อมานี่เลยครับพี่อ่าเป็นท่ามะปรางกำแพงเพชรครับพี่ท่ามะปรางกำแพงเพชรชินตะกั่วครับพี่ท่ามะปรางกำแพงเพชรชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้สวยงามดีพี่ชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้ก็สวยงามเลยครับพี่แบบนี้โอ้โหแดงแดงกำลังน่ารักเลยครับพี่ท่ามะปรางชินตะกั่วสนิมแดงแบบนี้โกกำแพงเพชรพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีอย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ชินตะกั่วเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปอย่างนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงนะพี่เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาพระกริ่งอวโลเตสวนแบบนี้สวยงามดี กิ่งดังแต่ว่าไม่ดังมากครับพี่เกือบจะขัดแล้วละพี่เนาะกริ่งเกือบจะขัดแล้วพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่กริ่งอวโลเตสวนแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อทองเหลืองแล้วเอาไปชุบมานะพี่เนาะชุบกระไหลเงินหรือว่าชุบนิกเกิลมาแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่สวยๆแบบนี้ครับพี่พระกริ่งอวโลเตสวนแบบนี้กริ่งดังนะพี่นะแต่ว่า ไม่ได้ดังกังวานมากครับพี่ถือว่าดังแต่ว่าไม่ได้กังวานนะพี่น้องแบบนี้แต่ก็สวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่พระกริ่งอวโลเตสวนแบบนี้สวยงามดีใต้ฐานเขาเขียนไว้ชัดเจนครับพี่อวโลเตสวนแบบนี้ไม่ต้องไปเดาหาที่นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่น้องแล้วก็ไปชุบนิกเกิลหรือว่าชุบเงินแบบนี้ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท พระกริ่งอวโลเตสวนแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูไม่ได้แพงเลยครับพี่วันนี้บอกได้เลยว่ายามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมขออภัยจริงๆพี่ๆขายแพงไม่เป็นนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมครึ่งซีกแบบนี้พระชัยพิมพ์ครึ่งซีกแบบนี้ห้าเหลี่ยมครับพี่สวยงามดีหลวงเอ่อ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับพี่รอเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบโหจี๊ดจริงๆพี่เนื้อหาเนื้อหาโลหะแบบนี้สวยงามจริงๆเก่าๆแบบนี้พี่ออกเขียวๆแบบนี้เลยพี่สวยงามมากๆพี่ๆลองดูรอยตะไบเก็บด้านหลังสวยจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เก่าๆสวยงามดีรอเก่าๆเล็กๆน่ารักน่าใช้พี่ๆลองดูครับพี่เป็นพระชัยนะพี่เนาะเป็นพระเป็นพระชัยพิมพ์ครึ่งซีกแบบนี้ครับพี่ห้าเหลี่ยมครึ่งซีกแบบนี้สวยงามดีครับพี่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เก่าดีพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยคราบฝุ่นยังเกาะติดอย่างนี้เลยสวยงามดีพี่พระผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูน่ารักดีอย่างนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้น่ารักดีเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมานางกวักโอ้โห หลวงปู่พรหมสอนแบบนี้ครับพี่ หลวงปู่พรหมสอนแบบนี้หลังเต่านะพี่นะนี่หลังเต่าแบบนี้ครับพี่ลองดูนางกวักหลังเต่าแบบนี้หลวงปู่พรหมสอนหรือว่าหลวงปู่รอดนะพี่น้องแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีพระโลหะเก่าๆหล่อเก่าหล่อเก่ากึกเลยพี่ลองดูงานหล่อเก่าๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูครับพี่งานหล่อเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ลองดูแบบนี้โอ้โหดูดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่เก่าจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่รอยตะไบโอ้โหคลาสสิกครับพี่ลองดูเลยพระหล่อเนี่ยพี่ได้สภาพแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าอดใจไม่เคยอยู่เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่เลยครับพี่เป็นพระนางกวักนะพี่เนาะนางกวักแบบนี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะพี่นะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ข้างหลังเต่าแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่นางกวักหลวงปู่พรหมสอนแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท เอาแค่สามร้อยบาทพอพี่เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาหน้าปกเอ้ยเป็นปาง <laughs> เป็นปาง ปกโพพี่ๆลองดูครับพี่พระร่วงปกโพแบบนี้เอ้ยเชียงเชียงแสนปกโพแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆพี่ๆลองดูแบบนี้เชียงแสนเชียงลุงปกโพแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สนิมแดงบางๆกำลังน่ารักเลยพี่นี่สวยงามกำลังน่ารักเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่พิมพ์เล็กนะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กสวยงามดีครับพี่พิมพ์เล็กแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูเชียง ลุงหรือเชียงแสนนะผมก็จำไม่ได้พี่ๆลองดูเนี่ยไม่เชียงลุงก็เชียงแสนนะพี่ปกโพแบบนี้สวยงามดีครับพี่ลองดูนี่สนิมแดงหน่อยๆกำลังน่ารักเลยครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาทอย่างนี้เอาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่พิมพ์เล็กครับพี่ไม่รู้ว่าเชียงรุ้งหรือเชียงแสนนั่นน้องจำไม่ได้พี่ๆลองดูอย่างนี้เอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาพระสังกระจายปางอุ้มบาทแบบนี้พี่สังกระจายปางอุ้มบาทแบบนี้เนื้อแก่เงินเนื้อแก่เงินเนื้อสำริดแก่เงินแบบนี้พิมพ์สามขาพี่พี่ลองดูโอ้โหรากผักชีขึ้นเป็นฝอยเลยพี่ลองดูตั้งได้นะองค์นี้ตั้งได้เอาไปตั้งให้พี่ดูแล้วก็มองไม่เห็นอันนี้พี่ลองดูตั้งได้ชัดเจนแบบนี้พี่พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่เป็นพระสังกระจายนะพี่น้องปางอุ้มบาทแบบนี้สามขาสวยงามดีครับพี่เนื้อเงินแก่ๆเนื้อเนื้อเงินเก่าๆพี่พี่ลองดูหรือว่าเป็นเนื้ออ่าสำริดแก่เงินนะพี่แต่ว่าแก่เงินชัดเจนเลยพี่ออกจะเป็นเนื้อเงินเลยได้ซ้ำนะพี่เนาะแบบเงินโบราณเงินยวงเงินพดด้วงประมาณนี้พี่เก่าๆสวยงามดีโอ้โหโลหะเก่ากึกเลยพี่เนื้อเงินเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยจริงๆพี่หล่อเก่าๆสวยจริงๆพี่ๆลองดูนี่คลาสสิกมากคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้สามขาสังกระจายสามขาปางอุ้มบาทแบบนี้สวยงามดีอย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท อย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทสวยงามดีครับพี่ออกแก่เงินนะพี่เนาะเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่และมาถึงรายการแบบแถวสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่ลองดูพี่ๆลองดูครับพี่อันนี้เป็นอ่าคำข้าวนะพี่เนาะคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามคมชัดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าอดใจไม่ได้พี่ๆลองดูครับพี่ต้องจัดเลยพี่ๆลองดูต้องจัดเลยแบบนี้สวยงามจริงๆพี่พระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้เนื้อหาเป็นไงพี่สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆแบบนี้เลยพี่นี่ดูโอ้โหหยั่วๆแบบนี้สวยงามครับพี่ด้านหลังคมชัดเจนดีครับพี่นี่ดูนี่เลยครับพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้สวยงามดีเอาสามร้อยบาท นี่คำข้าวแบบนี้สวยงามคมชัดเอาสามร้อยพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่กะลาแกะลาหูแบบนี้ลาหูกะลาแกะแบบนี้ก็สวยงามดีพี่ๆลองดูนี่ครับพี่พี่ๆที่ชอบสายเครื่องรางจัดไปเลยพี่ๆที่ชอบสายเครื่องรางจัดไปเลยนี่ครับพี่กะลาครับพี่กะลาสวยงามดีนะพี่เนาะกะลาเก่าๆเอามาแกะแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่พี่ๆที่ชอบสายเครื่องรางนี่ครับพี่บูชาพระราหูแบบนี้จัดไปเลยพี่สวยงามจริงๆพี่ข้างหลังรอยจานแบบนี้เลยพี่ข้างหลังรอยจานแบบนี้เลยกะลาสวยๆนี่ครับพี่ลองดูกะลาสวยๆแบบนี้แกะเป็นพระราหูสวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยครับพี่และรายการรองสุดท้ายของวันนี้คลิป อี พี สองร้อยเจ็ดสิบเก้า พี่ๆลองดูพระปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยจริงๆพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่เลยโอ้โหดูพี่ดูเนื้อตะกั่วหนึบๆแบบนี้ตะกั่วเข้มๆแบบนี้อันนี้เขาผ่านโดนสัมผัสมานะพี่ออกเข้มเลยสวยงามจริงๆพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่เป็นพิมพ์สองหน้าสวยงามจริงๆพี่เลี่ยมจับขอบเรียบร้อยแล้วพี่เอาไปห้อยคอหรือเอาไปเลี่ยมอีกครั้งหนึ่งสวยเลยพี่เนาะลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจะไปพี่ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทพระปิดตาหลวงพ่อเดิมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทและมาถึงรายการสุดท้ายให้ฟังเสียงกริ่งก่อน ไม่รู้พี่ได้ยินหรือเปล่านะแต่ว่ากริ่งดังพี่พระกริ่งของตะเคียน สวยงามดีครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่แบบนี้ลองดูเลยพี่พระกริ่งคลองตะเคียนพี่ๆลองดูมีตลับพุกให้หนึ่งใบแบบนี้ลองดูสวยงามดีครับพี่อ่า ลงรักปิดทองใช่ไหมพี่เนี่ยโอ้โหลงรักปิดทองทั่วองค์เลยพี่ลงรักปิดทองทั่วองค์เลยผมบอกได้เลยได้เลยว่าองค์นี้สวยงามครับพี่พระกริ่งคลองตะเคียนองค์นี้สวยงามดีนี่ครับพี่ไหลเชิดนี่อย่างนี้เลยพี่อกโชว์ไหลเชิดแบบนี้สวยงามดีลงรักปิดทองทั่วทั้งองค์แบบนี้ลงรักปิดทองทั่วทั้งองค์แบบนี้พี่ๆลองดูลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้ ตัวยันนี่คมชัดมากครับพี่ตัวยันอักขระคมชัดมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยงามดีแบบนี้พระกริ่งคลองตะเคียนมีตลับพุกให้หนึ่งใบพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยเอาสี่ร้อยบาท พระกริ่งคลองตะเคียนผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งพระรายการยอดนิยมเลยนะพี่เนาะ แล้วอุ้ยแล้วกริ่งดังนะพี่นะพยายามเขย่าจนชนกล้องเลยพี่เอาลองดูพี่อย่างเงี้ยพี่ลองดูครับพี่พระกริ่งของตะเคียนสวยงามดีพี่ปิดทองทั่วทั้งองค์แล้วมีตลับพุกให้หนึ่งใบเอาสี่ร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยเจ็ดสิบเก้าในยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยอภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขพักผ่อนให้เพียงพอนะพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ